ข้อ สามสิบหก เรือลำหนึ่งบรรทุกผู้โดยสารและสิ่งของมวลรวม หกร้อย กิโลกรัม กัปตันพบว่าขอบเรืออยู่ปริ่มน้ำ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ กัปตันจึงโยนของออกให้แปะให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเรืออยู่เหนือน้ำ จงหาว่ากัปตันโยนของออกไปเป็นมวลเท่าไร กอไก่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ขอไข่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม คอควาย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และงองู หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ข้อนี้พิจารณาโจทย์ครับ คือมีอยู่สองกรณีคือกรณีตอนแรกนะครับที่ตอนแรกนะครับที่เรืออยู่ปริ่มน้ำนะครับ คือนี่คือน้ำนะครับ ขอบเรืออยู่ปริ่มน้ำ นะครับ และกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองก็คือ เรือเนี่ยครับอยู่สูงกว่าน้ำนะครับ โดยปริมาตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรืออยู่สูงกว่าน้ำดังนั้นถ้าเรือมีปริมาตร V นะครับ นี่คือ ศูนย์จุดสอง V ใช่ไหมครับ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนส่วนที่อยู่ใต้น้ำคือ ศูนย์จุดแปด V นะครับ ดังนั้นเรายังไม่รู้ปริมาตร เราจะทำการหาปริมาตรก่อนนะครับ โดยถ้าพิจารณาในตอนแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะมีแรงที่กระทำต่อตัวเรืออยู่สองแรง ก็คือน้ำหนักของเรือเองนะครับ คือ เอ็ม จี นะครับ กับ แรงลอยตัวของของเหลวนะครับ ก็คือน้ำ ก็คือ เอฟ บี นะครับ แรงลอยตัวเนี่ยก็คือมีสูตรว่าโรของเหลวนะครับ V ปริมาตรที่จมนะครับ เราคูณด้วย G นะครับ ดังนั้นข้อนี้ ตอนแรกคือเกิดสมดุลของแรงก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง นะครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แสดงว่า เอฟ บี นะครับ เท่ากับแรงลงคือ เอ็ม จี แรงขึ้นครับคือโรของเหลว V ที่จม แล้วก็ G เท่ากับ เอ็ม จี G คือเป็นแรงความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกขอตัดทิ้งไปนะครับ เนื่องจากเท่ากัน ดังนั้นเราจะรู้ว่าปริมาตรที่จม นะครับ ก็คือมวลหารด้วยโรของเหลวนะครับ มวลของเรือนะครับ โจทย์บอกว่ามวลทั้งหมดรวม หกร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปเป็น หกร้อย กิโลกรัม ส่วนโรของเหลวของเหลวในที่นี้ก็คือน้ำนะครับ น้ำมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่าปริมาตรที่จมนะครับ หรือ V ที่จม ก็จะเท่ากับ V ของเรือใช่ไหมครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่าเรือเนี่ยขอบเรืออยู่ปริ่มน้ำ ดังนั้นปริมาตรทั้งหมดที่จมไปก็คือปริมาตรของเรือทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ ก็ทีนี้เราได้ปริมาตรของเรือแล้วนะครับ ต่อมาครับ มาข้อที่สองโจทย์บอกว่านำของออกไปครับทำให้ มวลเบาลงถูกไหมครับ พอมวลเบาลงเนี่ย เรือก็จะลอยขึ้น โดยให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเรืออยู่เหนือน้ำนะครับ ดังนั้น ปริมาตรเรือเนี่ยคือ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับ เมื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรืออยู่เหนือน้ำแปลว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรืออยู่ใต้น้ำดังนั้น V ที่จมในการคิดรอบที่สองนะครับปริมาตรเรือที่จม ก็คือ ศูนย์จุดแปด ของปริมาตรเรือถูกไหมครับคือร้อยละแปดสิบของปริมาตรเรือก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้ามาดูเรือที่จมนะครับเรือที่จมจะมีแรงกระทำเหมือนกันก็คือมวลของเรือครับคือ เอ็ม จี แต่ตอนนี้ขอใส่เป็น M dash เนื่องจากว่าเป็น M ที่เอาของออกแล้วครับอันนี้คือเอาของออก มวลลดลงไปเมื่อมวลลดลงไปขอให้เปลี่ยนตัวแปรเป็น M dash คูณด้วย G ครับแล้วก็จะมี แรงลอยตัวขึ้นไปเหมือนเดิมก็คือโรของเหลว V ที่จมคูณด้วย G ซึ่ง V ที่จมก็คือ ศูนย์จุดแปด V นะครับคือ V ที่จมนะครับดังนั้นข้อนี้เกิดสมดุลนะครับในส่วนที่สองเกิดสมดุลคือแรงขึ้นคือ เอฟ บี นะครับ จะเท่ากับแรงลงคือ M dash คูณด้วย G นะครับ เอฟ บี คือโรเหลว V จม G โรของเหลว นะครับ V จมคูณด้วย G เท่ากับ M dash คูณด้วย G G จัด G ก่อนนะครับดังนั้นเราจะหา M dash นะครับจะได้ว่า M dash เท่ากับโรของเหลวโรของเหลวคือน้ำน้ำก็คือมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคูณด้วยปริมาตรที่จมปริมาตรที่จมคือ ศูนย์จุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์ เมตรนะครับ คำนวณออกมาครับจะได้ว่ามวลของเรือ หลังจากเอาของออกคือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ดังนั้นจะได้ว่า M dash นี้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมดังนั้นตอนแรกนี้มีมวล หกร้อย กิโลกรัมนะครับ ตอนหลังมีมวลอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมโจทย์ถามว่า กัปตันโยนของออกไปเป็นมวลเท่าไหร่นะครับดังนั้นมวลของของที่โดนโยนออกไปครับก็คือ หกร้อยลบสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองครับดังนั้นกัปตันนะครับเอาของออกไปจากเรือหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมตอบข้ององูครับ ข้อนี้นะครับก็คือเราต้องหาปริมาตรของเรือให้ได้ก่อนนะครับจากตอนแรกที่บอกว่าเรือปริ่มน้ำอยู่ครับก็ใช้สมดุลของแรงคือแรง ขึ้นคือแรงลอยตัวคือ เอฟ บี เท่ากับโรของเหลว V ของปริมาตรที่จมคูณด้วย G โรคือความหนาแน่นนะครับ V คือปริมาตร G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง เท่ากับ เอ็ม จี คือน้ำหนักของวัตถุนะครับ เมื่อหาค่าตรงนี้ได้แล้วครับคือจะได้ V ออกมาปริมาตรเรือทีนี้เนี่ยเมื่อเอาของออกเรือก็เบาขึ้นเรือก็จะลอยถูกไหมครับเมื่อเรือลอยขึ้นโจทย์บอกว่าเรือลอยขึ้น เหนือผิวน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเรืออยู่เหนือผิวน้ำดังนั้นปริมาตรเรือที่จมอยู่ใต้ผิวน้ำคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดแปด คูณด้วย V นะครับดังนั้น เมื่อเราเอาของออกมวลลดลงเป็นมวลใหม่จะใช้ m dash แทนนะครับก็เกิดสมดุลใหม่คือ m dash g จะเท่ากับโรของเหลว v ที่จมคูณด้วย g ซึ่ง v ที่จมคือ ศูนย์จุดแปด ของ v ปริมาตรเรือ นะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วจะได้ว่า m dash คือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมแสดงว่า กัปตันเอาของออกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองครับ